สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน การทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ การทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายรวม ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะคะ มงคลเสริมดวง สามารถติดต่อสอบถามตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะสำหรับชาวพฤษภเนี่ยนะคะ ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณก่อน ดาวเจ้าเรือนราศีคุณน่ะคือดาวศุกร์คราวนี้นะคะเขาไปอยู่ในเรือนลาภะของคุณนะ อยู่ในเรือนลาภะของคุณแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ดาวเจ้าเรือนราศีคุณ ดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุด มหาอุดในที่นี้ในทางหลักโหราศาสตร์ไทยไม่ใช่ว่าหนังเหนียว ไม่ใช่นะ เออ มหาอุดตรงนี้คือดวงสูงส่ง ดวงเด่นเป็นสง่า จะสังเกตได้เลยว่า พอดาวศุกร์ตรงนี้เป็นมหาอุดในเรือนลาภะเนี่ย ใครที่ค้าขาย ค้าขายดีนะคะ ใครที่กำลังค้าขายหรือทำงานอะไรอ่ะ ต้องบอกว่าค้าขายดีนะคะ ใครก็ต้องการตัวช่วงเนี้ย ชาวพฤษภนะ นะ มีความเก่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งในเรื่องหน้าที่การงาน ใครที่ทำธุรกิจการค้าดีมากๆนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของเอ่อดาวบาปเคราะห์คือราหูเนี่ยมาเบียดเบียน เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มจะบอกว่าชาวพฤษภควร ควรยกใจตัวเองให้มันสดใสนะ อย่าให้ตัวเองขุ่นมัวนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มันมี energy สดใสขึ้นมานะคะ ตามดาวดีๆของเราเนาะนะคะ ในส่วนที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสบดี ที่เข้ามาอยู่ในเรือนชะตาคุณนานแหละนะคะ แล้วเอ่อเขาเดินดีขึ้นอ่าเขาเดินดีขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนานะเขาเดินปกติ เพราะฉะนั้นมองว่าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการงานมีเกณฑ์การเดินหน้า ได้ดั่งใจที่คุณต้องการ โอ้ดาวพฤหัสคือดาวดาวใหญ่เนาะ นะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของบางคนอาจจะมีเรื่องของมรดก ได้รับมรดกเงินก้อนของมีค่า จากผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องงานกันก่อนจากไพ่กันบ้างนะคะ ใบแรกขึ้นมาเลย ใบแรกคือเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนานะคะ ปักนี้เนี่ยขึ้นไพ่ห้าดาบ นะคะ มันคือชัยชนะ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณทำได้ตามเป้าหมายตามนั้นเลย นะคะ ในเรื่องของการงานคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะ เพราะมันเป็นอะไรที่คุณทำมาไม่ได้อยู่ดีๆแล้วคุณได้นะ คุณเหนื่อยมามาก ชาวพฤษภ นะคะ มีหลายๆคนนะเนี่ย เดินออกไปจากจุดที่คุณพยายามแล้ว คือเขาพยายามได้ไม่เท่าคุณนะคะ คุณพยายามมาจนถึงจุดนี้คือได้รับชัยชนะแล้ว บางคนนี่ถอยหลังไปแล้วค่ะ นะ แต่คุณยังยืนหยัดที่จะอยู่จุดนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆ ต้องบอกแบบนี้เลยนะ นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ย ความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมาแน่นอน นะคะ สมกับที่คุณเหนื่อย นะ แต่หลังจากที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วเนี่ย ไพ่ค่อนข้างเตือนนะคะ นะ ขึ้นไพ่เอ่อ เจ็ดเหรียญหัวกลับนะคะ คืออย่าประมาท เพราะคุณอาจจะทำอะไรในเรื่องของการงาน โดยที่ไม่ได้ดูในเรื่องของความรอบคอบ อาจจะขาดความรอบคอบความละเอียด ในการทำงานไปก็ได้ค่ะ นะ แล้วก็มันทำให้แบบ จัดเมนต์หัวกลับ คือมันเหมือนกับว่ามันก็ตามการกระทำเรา ถ้าเราไม่รอบคอบนะคะ ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะ เหมือน เหมือนเจ้านายอาจจะว่าอาจจะดุได้ ทั้งนั้นที่เขาก็ให้ตำแหน่งเรามาหรือว่าเอ็นดูเรามาก่อนหน้านั้นเนาะ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก เพราะฉะนั้นเตือนก่อน นะคะ อย่าแบบ เอ้ยเราดีละ อ่า นะคะ ดีแล้วเราดีแล้วแล้วเราประมาทเลินเล่อ ไม่ได้ดูแลงานอย่างถี่ถ้วน อันนี้ไม่ได้นะ นะคะ ยังต้องคงความละเอียดรอบคอบเอาไว้นะคะ เพราะว่า ขึ้นไพ่จัดเมนต์หัวกลับเนี่ยบางทีกลายเป็นขี้ปากชาวบ้านได้ บางทีเนี่ยไม่ใช่ของการประมาทเลินเล่อ แต่เป็นอารมณ์ของคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า ชนะมาแล้วแต่ว่า มีคนไม่ชอบเรา เราซึมนะ เจ็ดเหรียญ เรารู้สึกว่าเราซึมไปเลย เพราะว่ามีคนนินทาไม่ชอบ คือ เราไม่อยากที่จะโดดเด่นกว่าใคร เราแค่ต้องการความสำเร็จใน ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ว่า เพื่อพิสูจน์เรา เพื่อพิสูจน์กับตัวเอง หรือแค่คนรอบข้าง หรือคนในครอบครัว แต่ว่า เราไม่ต้องการที่จะเหยียบใครขึ้นมา หรือทำให้ใครรู้สึกไม่ดีหรอก แต่มันก็ห้ามไม่ได้นะคะ ก็ก็จะมีกลุ่มคนนะคะที่ไม่โอเคในเรื่องนี้เนาะนะคะ คุณก็รู้สึกไม่โอเคไป แต่ว่าจริงๆส้มมองว่าก็ พยายามอย่าสนใจคำพูดที่มันไม่จริงนะ ถ้ามันไม่จริงอะเนาะ นะคะ เป็นเรื่องปกติที่พอชีวิตเราโดดเด่นหรือว่าดีขึ้น มันก็อาจจะมีคนอิจฉาอะไรหน่อยเนาะนะคะ พยายาม ไม่ต้องสนใจ ซึ่งส้มก็มองว่าชาวพฤษภหลายคนนะคะ จะไม่ทำดีกับคนที่ พูดใส่เราในทางที่ไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะ เออ อันนี้ถือว่าดีนะ คุณส้มมองว่าคุณน่ะ จะ จะไม่ให้ใจ หรือให้การช่วยเหลือ คนที่ไม่ดีกับคุณ ซึ่งบางคนเป็นบริวารคุณด้วยนะ บางคนเนี่ยเป็นบริวารคุณที่คุณเนี่ยรักใคร่แล้วไม่คิดว่าเขาจะทำกับคุณนะ เออ มานินทามาบอกว่าคุณไม่ควรได้ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย มีนะ อืม สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการคาดหวังกับคนแล้ว เขาหักหลังคุณด้วยคำพูด นะคะ เอซับสอดหัวกลับ เป็นการถูกหักหลังด้วยคำพูด เรารู้สึกโอ้เรา เนี่ย ถ้าคาดหวังมากเกินไปมันจะเจ็บ ต้องคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของคนนะ จะได้ไม่เจ็บมากเนาะ นะคะ คุณทำงานเยอะนะ ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ เวลาที่มันเครียดๆคุณจะไปลงกับงานคือ ไปทำงานให้หนักขึ้น ส้มไม่อยากให้คุณเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ชาวพฤษภ ทำงานก็ทำตามปกติ สม่ำเสมอมีเวลาพักด้วย ถ้าเครียดกับคนแล้วไปลงกับงาน หรือบางทีเครียดกับบริวารแล้วทำเองก็ได้ บริวารทำไม่ทันใจ เนาะ แล้วทำเอง นะ คนข้างๆไม่ค่อยช่วยเลย ไม่ทันใจแล้วทำเอง ทำหนักไปเรานี่แหละจะแย่ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เพราะคุณจะมุมานะเรื่องงานหนักมากๆ เวลาเครียดๆ ส้มว่ามันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดี <laughs> เวลาเครียดๆต้องผ่อนคลายเท่านั้นนะคะ เออ ในส่วนของเงินนะ ต้องบอกว่าเงินมีรั่วนะ อืม ในเรื่องตำแหน่งในเรื่องความสำเร็จดี แต่ว่าเงินยังมีรั่วบ้าง นะคะ ยังไม่ค่อยเห็นเงินเก็บเท่าไหร่ เงินมีเข้ามาก็อาจจะเอาไปอุด รอยรั่วเก่าๆ <laughs> นะ เงินที่มันหายไป นะคะ ในช่วงช่วงปลายปีต้นปีเนาะ อืม นะคะ ถึงกระนั้นก็ตามนะ ก็ยังมีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องเงินกับเรานะ เออ นะคะ ในเรื่องเงินส่วนใหญ่เนี่ย บางคนเนี่ยมีการลงทุน นะคะ ส้มยังไม่อยากให้ลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรแบบเร็วเกินไปนะ ให้ใจเย็นๆ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่คุณ คุณจะโดนหลอกลวง มีคนมาเชิญชวนคุณทำธุรกิจแต่มันหลอกลวงอะ ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ อืม อันนี้คือหลอกลวงเลยนะ ให้ระวัง นะคะ นะ คุณรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยแล้วไม่ค่อยคุ้มเงิน เอาจริงๆแล้วส้มมองว่า มันคุ้มแหละ แต่คุณ มันอาจจะได้เงินที่ต้องการอ่ะ มันอาจจะช้าหน่อย เออ ใจเย็นๆ นะคะ ในส่วนของสุขภาพนะ สุขภาพของชาวพฤษภนะคะ สายตานะไปเช็คเพิ่มนะ Justice หัวกลับทำงานหนักเกิน ส้มถึงได้บอกว่าเวลาเครียด อย่าไปโหมกับงานเกินไป ต้องพักบ้าง อยู่นิ่งๆอ่ะ <laughs> เวลาเครียดให้อยู่นิ่งๆ ผ่อนคลายด้วยดนตรี ด้วยการออกกำลังกายแบบนี้ดีกว่าค่ะ อย่าไปทำอะไรหนักเกิน ออกกำลังกายก็อย่าหนักเกินนะ เออ นะคะ คือร่างกายมันไม่ค่อยสมดุล ไปโฟกัสกับงานหนักเกิน การเดินทางยัง ยังต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางขับรถขับรานะ ใจเย็นๆนะคะ เออ ประมาณนี้ การเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลยังต้องระวังอยู่ เพราะว่า ใน ส่วนของเรือนลาภะมันมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารและการเดินทางที่เจอดาวคู่ศัตรูนะ บางทีเนี่ย เวลาไปทำงานเนี่ยแหละ นะคะ ที่อาจจะต้องดูแลเรื่องการขับรถว่าอย่ารีบเกินนะคะ โชคลาภนะ โชคลาภมาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล จะมาจากคนที่แบบจ้องเอาเปรียบคุณอะ เออ แต่เป็นเลขที่เกี่ยวกับเขานะ จะให้โชคคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวต่างชาติ ผู้ชายพูดเพราะๆนะคะ ผู้ชายมีเสน่ห์ ทะเบียนรถนะ อ่า เลขนำโชคชาวพฤษภนะคะได้ หนึ่งเก้า หนึ่งห้า อ่ะ เลขห้านะ ดาวพฤหัสบดี เข้มแข็ง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า มาอีกแล้วเหรอห้า น่าจะยังมายาวๆนะจริงๆแล้วอะนะคะ มาดูกันเกี่ยวกับไพ่นางฟ้า Oracle นะคะ มีอะไรจะแนะนำในส่วนของ ทิศทางที่ดีเนาะ แนวทางที่ดี นะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ให้กับ ชาวพฤษภบ้าง Learning new skills เอาเวลาไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้ดีกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก พอดาวพฤหัสบดีเดินหน้า หลายคนอาจจะคิดที่จะหาลงเรียนคอร์สอะไรต่างๆนะคะ หรือกำลังสอบชิงทุนนู่นนั่นนี่ กำลังสอบเพื่อเข้าเรียน ก็จะสอบเข้าเรียนได้นะคะ เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงเปิดเพื่อให้เราไปศึกษาเรียนรู้เลย ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งการเรียนรู้เช่นเดียวกันนะ เป็นดาวแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเรียนอะไรในในช่วงนี้ส้มมองว่าจะได้ใช้ ไม่เปลืองสมองแน่นอน เรียนอะไรในช่วงนี้ใหม่ๆได้ได้ปัญญาได้ทักษะเพิ่ม เอาไปใช้กับงานได้ดีแน่นอน เอาเวลาไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว แต่อย่าหยุดเรียนรู้นะ เออ นะคะ นางฟ้าบอกมา สิ่งที่คุณควรหยุดคือ <laughs> surrender your battles นะคะ คือการที่จะไป battle กับใคร ไปแข่งกับใคร หรือบางทีมีคนจะมาปะทะ อ่า มีคนจะมาปะทะไม่ชอบเรา นะคะ มีคนอยากจะมาปะทะ ไม่ว่าจะเป็นคารม การทำงานแข่งขันหรือว่าอะไร ไม่ต้องสู้ ไม่ต้องสู้ค่ะ เน้นการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองและพัฒนาตัวเอง เพราะว่าการที่ไปสู้กับใคร มันเสียเวลานะ อืม เสียเวลามากๆเลย เสียเวลาทำมาหากิน เสียเวลาที่จะมาโฟกัสงานเงินของเราอะ เพราะฉะนั้นเอามาพัฒนาในเรื่องงานของตัวเองดีกว่า เอาเวลาเนาะ เออ ยิ่งถ้าจะไป battle กับคนที่เขา เขาไม่ชอบเรา มันเหมือนเขาเปิด มันเหมือนเขาเปิดสนามหญ้าของเขาแล้วเรียกเราให้เข้าไปอะ แล้วเรื่องอะไรเราต้องวิ่งเล่นในสนามหญ้าคนอื่น ใช่ไหม เราสร้างสนามหญ้าของเราเองดีกว่า เนาะ <laughs> ดีต่อใจไม่เสียเวลานะคะ release เนี่ยค่ะ ปล่อย toxic ไป คน toxic อะไรที่เป็น toxic ปล่อยไป เดินหน้าเข้าหาพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรที่มันดีต่อใจเราดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวพฤษภขอให้ชาวพฤษภนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ